สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้ตื่นมาก็มีดราม่าเลยนะครับ ระหว่าง R9 กับ MT09 นะครับ ในขณะที่ส่วนตัวผมขับ MT09 เช่นกันนะ Gen 3 นะครับ แต่ Gen 3 กับ Gen 4 ก็เหมือนกันนะครับ แทบจะเหมือนกันทั้งหมดต่างกันที่รูปลักษณ์เฉยๆนะ เครื่องยนต์เดียวกันเฟรมเดียวกันนะครับ หมายถึง MT09 นะ แต่ R9 นะ ไม่เหมือนทั้งหมดนะครับ ไม่เหมือนทั้งหมด บอกไว้ก่อนครับ ผมมาได้ไป test R9 มาล่าสุดเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา 2-3 วันที่ผ่านมานี่แหละเพิ่งไป test มานะครับ แล้วก็เคยไปขี่ MT09 Gen 4 ที่สนามบุรีรัมย์เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหนบ้าง แล้ว R9 ใช่ซูเปอร์สปอร์ตหรือเปล่า ในความคิดของผมที่ผมได้ไปสัมผัสมานะครับ อย่างแรกเลยผมบอกเลยว่า รถ 2 รุ่นนี้ที่ไม่เหมือนกันระหว่าง R9 กับ MT09 นะครับ เฟรมนะครับ เฟรมตรงนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ เฟรมไม่เหมือนกันนะครับ ของ R9 จะเป็นเฟรมตัวใหม่ที่หล่อขึ้นมาใหม่ น้ำหนักเบาขึ้นนะครับ เบากว่าตัวนี้อีก เฟรมไม่เหมือนกันเลย ท่านั่งไม่เหมือนกัน โช้คหน้าองศาของโช้คหน้าไม่เหมือนกัน swing arm เนี่ยเหมือนเขาบอกว่าเหมือนจะยาวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ มันเหมือนจะเหมือนแต่มันไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ไอตัวหลักๆที่เขาพูดกันว่า MT09 รอบมันน้อยนะครับ ไม่ใช่สปอร์ต มันคือเครื่องของ MT09 ไปใส่ หน้าตาคล้ายกันจริงครับ แต่การขับขี่จริงๆไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ผมรู้สึกจับสัมผัสได้ว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆ เพราะผมขี่มาทั้งสองอัน แล้วผมขี่ MT09 มาบ่อยด้วยนะครับ feeling ที่ผมรู้สึกได้ว่าเหมือน R9 จะเป็นรถที่รอบยาวกว่านะครับ รู้สึกว่ามันไหลกว่า แรงต้นไม่เท่า MT09 คิดว่า MT09 แรงต้นแบบแรง torque เหมือนจะดีกว่า แต่ถ้าพูดถึง top speed แล้วลากยาวๆอ่ะ น่าจะแพ้ R9 แน่นอนนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะ แต่แรงม้าแรงบิดในสเปคเท่ากันหมดนะครับ เทคโนโลยีก็แทบจะอันเดียวกันทั้งหมด แต่ผมคิดว่าส่วนที่ต่างก็น่าจะเป็นอัตราทดในเครื่องนะครับ 2 คือการจูนกล่อง ECU ที่ไม่เหมือนกันแน่นอน มันไม่ใช่ MT09 จับใส่ fairing แน่ๆนะครับ ไม่เหมือนเลยนะครับ ไม่เหมือนเลย feeling ต่างๆ balance รถต่างๆ ช่วงล่างเบรกไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไม่เหมือนกันเลย อันนี้พูดจากใจนะครับ คนละอย่างเลย แค่แขนรถก็ไม่เหมือนแล้วนะครับ น้ำหนักของตัวรถก็ต่างกันนะครับ Balance ต่างๆ ต้องยอมรับว่า R9 หรือ R9 ทำมาดีจริงๆนะครับ ถ้านั่งนี่ก็คือ R1 นะครับ แต่เบาะเขาเตี้ยกว่า R1 ต้องบอกแบบนี้หมอบเท่ากันนะครับ แต่ว่าเบาะของ R9 จะเตี้ยกว่าของ R1 แต่ถ้าหมอบก็คือ R1 เลยนะครับ คือสปอร์ตเต็ม 100% นะฮะแค่รอบอาจจะไม่เยอะ บางคนก็อาจจะบอกว่า รอบมันน้อยนะครับ มันต้องเหมือน R6 R ZX6 นะครับ รอบแบบ 15,000 18,000 อะไรอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผมว่าคำว่าซูเปอร์สปอร์ตมันคือท่านั่งนะ มันคือท่านั่งแล้วก็feeling ของการขับขี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ารถที่แข่งกันล่าสุดนะครับ R9 ได้แชมป์นะฮะ แล้วก็มีDucati V2 นะครับ ที่รอบน้อยเช่นกันนะครับ รอบก็ไม่ต่างกับ R9 นะครับ ก็อยู่อันดับต้นๆอยู่เสมอนะครับ ไม่จำเป็นเสมอไปนะฮะ มันอยู่ที่แบบการขับขี่การ set up ต่างๆนะครับคำว่าซูเปอร์สปอร์ตเนาะเขาก็บอกว่าไม่ใช่เพราะเครื่องนะครับ ผมว่า มันก็แปลกๆนะฮะ มันไม่จำเป็นต้องรอบเยอะเสมอไปนะครับ มีอยู่หลายรุ่นเลยที่รอบไม่ได้เยอะมากเท่ากับ R6 หรือว่า รุ่นอื่นๆนะที่มี R 600 อะไรเงี้ยฮะ พวกนั้นคือเขาเรียกว่า อย่างพวก R9 เนี่ยเขาทำมาแก้จุด บอดของ R6 เช่นแรงต้นที่แบบอาจจะ สู้พวก V2 ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาเครื่องของตัวเนี้ยไปปรับจูนปรับเซตทำนู่นทำนี่ครับ ก็เลยสู้กับ V2 ได้เลยก็ปีนี้ก็แชมป์นะฮะ ไม่ได้พูดอวยนะครับ แต่พูดเรื่องจริงนะครับ พูดเรื่องจริง ๆ ก็ยืนยันนะครับ 100%ว่าไม่เหมือนกันทั้งหมด แต่ก็มีส่วนที่คล้ายกัน แต่ไม่เหมือน หน้าตาของเครื่องยนต์อาจจะเหมือนนะ แต่ภายในไม่เหมือนการจูนกล่องต่างๆ ของ ECU ไม่เหมือนนะครับ ขอการันตีว่าไม่ใช่แค่เครื่อง MT09 ใส่ fairing ครับ ไม่เหมือนการขับขี่ต่างกันเลย ผมขี่ MT09 Gen 3 กับ Gen 4 ผมว่าโอเคเหมือนกันนะแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ แค่ท่านั่งที่แตกต่างนิดนึงนะแต่ถ้าเทียบกับ R9 คือแตกต่างทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนเลย ยืนยันนะครับ ก็โดยรวมมันก็ประมาณนี้นะฮะ หลายๆท่านก็จะได้ทำความเข้าใจว่ามันประมาณไหนอะแต่เรื่องใช่ซูเปอร์สปอร์ตหรือเปล่าทางยามาฮ่าเขายืนยันว่า มันคือซูเปอร์สปอร์ต 900 ซีซีตัวใหม่นะครับของยามาฮ่านะที่เป็นรองจาก R1 มานิดนึงนะฮะแต่บอกเลย feeling การขับขี่เหมือน R1 เลยครับ เบรกดีมากๆ ผมไม่เคยจับรถโรงงานเดิมๆเบรกดีขนาดนี้มาก่อน จริงๆ ดีมากๆนะครับ มีส่วนต่างๆที่ หลายๆคน น่าจะทำความเข้าใจกันได้นะครับว่า รถที่เขาพูดกันว่ามันดีมันดีคือมันดีจริงๆนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ามันเร็วแรงที่สุดไม่ได้แรงกว่าตัวพันด้วยนะฮะยืนยันเลยตรงนี้เลย เขาบอกว่าไปสู้กับตัวพันสู้ไม่ได้ครับห่างกันเยอะนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ คลิป ไปแล้ว